เรื่องเล่าขนลุกในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณทัศน์จากจังหวัดอยุธยา โดยประสบการณ์หลอนที่คุณทัศน์นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อน เป็นเรื่องราวของคุณทัศน์ ที่ได้เจอดวงไฟประหลาดถึงขั้นตามมาเข้าฝันเลยทีเดียว เรื่องราวเริ่มต้นในช่วงหัวค่ำ วันนั้นคุณทัศน์ได้ชวนเพื่อนๆแถวบ้านออกไปนั่งกินเหล้าอยู่ที่ปลายนา จนเวลาล่วงเลยไปถึงสี่ทุ่ม ในระหว่างที่คุณทัศน์ได้นั่งกินเหล้าอยู่เพื่อนๆอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นแสงไฟลูกใหญ่ มีลักษณะวูบวาบ กลมโต เกาะอยู่บนยอดต้นตาล ด้วยความสงสัยจึงชวนเพื่อนๆเดินไปดู พร้อมกับส่องไฟฉายไปที่ดวงไฟประหลาดนั้น ด้วยความอยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ คุณทัศน์ก็ส่องไฟฉายตามดวงไฟปริศนานั้นไปเรื่อยๆ แต่ก็น่าแปลกใจ คือดวงไฟดวงนั้นเหมือนกับรู้ว่ามีคนไล่ตาม ก็เคลื่อนไหวออกห่างในทุกๆครั้งที่คุณทัศน์ได้ส่องไฟตาม ระหว่างนั้นด้วยความคึกคะนอง คุณทัศน์ก็เอ่ยปากท้าทายบอกว่า ดวงไฟอะไร ไม่กลัวหรอก ก็มาสิ คุณทัศน์สาดไฟฉายตามดวงไฟนั้นไปเรื่อยๆ จนลอยหายไป เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว ก็เลยชวนเพื่อนๆกลับบ้าน เมื่อคุณทัศน์ได้กลับมาถึงบ้าน ก็อาบน้ำเข้านอนตามปกติ และในคืนนั้นเอง คุณทัศน์ก็ฝันว่ามีดวงไฟประหลาดลอยมาที่บ้าน พร้อมปรากฏเป็นร่างหญิงแก่ชรา ยืนอยู่หน้าบ้าน พอตื่นเช้าขึ้นมา ก็เล่าให้คนที่บ้านฟังถึงความฝันนี้ และมีเรื่องที่น่าแปลกใจ ก็คือใบมีดตัดหญ้าที่พ่อของคุณทัศน์แขวนไว้หน้าบ้านก่อนเข้านอน พอเช้ามาก็หล่นลงมาปักทิ่มดิน เหมือนกับมีใครมาปักไว้ แต่ก็ไม่มีใครคิดอะไรมาก นึกว่าของหล่นธรรมดา วันต่อมาครอบครัวคุณทัศน์ก็เลยไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง ซึ่งผู้ใหญ่คนนี้เป็นคนอีสาน แนะนำว่าควรให้คุณทัศน์ไปพูดขอขมาเขาเสีย พอได้ไปลบหลู่ไล่ตามท้าทายเขา จนเขาตามเข้ามาฝัน และบอกอีกว่าดวงไฟปริศนา หรือจะเรียกว่ากระสือนั้น เป็นคนมีวิชาเล่นของเก่งกล้าพอสมควร ถึงขนาดตามมาที่บ้านถูก และยังเข้าฝันได้อีก สำหรับเรื่องคืนนี้คงเป็นจังหวะที่เขาออกมาหาจับเขียดจับกบกิน และคุณทัศน์ไปเจอโดยบังเอิญ มิหนำซ้ำยังไปท้าทายเขาอีก คุณทัศน์ยังเล่าอีกว่า หลังจากที่ได้ไปขอขมากระสือแล้วนั้น ชีวิตเขาก็ไม่มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกเลย นับตั้งแต่นั้นมา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆนี้นะคะ